นักศึกษาแพทย์วงแตกวิ่งหนีป่าราบค่ะ เมื่อจู่ๆร่างของอาจารย์ใหญ่ฟื้นขึ้นมา แล้วก็ลุกขึ้นมาเดินทั่วโรงเรียนเลยนะคะ เว็บไซต์ต่างประเทศค่ะ รายงานว่าเหตุการณ์นี้เกิดขึ้นที่โรงเรียนแพทย์แห่งหนึ่งค่ะ เมื่อร่างของหญิงที่เป็นอาจารย์ใหญ่ของเหล่านักศึกษาแพทย์ ในหลักสูตรวิชาการดองศพนะคะ จู่ๆก็กลับฟื้นแล้วก็ลุกขึ้นมา สร้างความแตกตื่นให้กับทั้งนักศึกษาและก็อาจารย์นะคะ วิ่งหนีกันกระเจิงไปกันคนละทิศละทางค่ะ จริงๆ แล้วเขาบอกนะคะว่าเหตุการณ์นี้เนี่ยเกิดขึ้นมาตั้งแต่ปี 2564 แล้วนะคะ ที่โรงพยาบาลมหาวิทยาลัยในเมืองเบนินซิตี้ รัฐเอโดทางตอนใต้ของไนจีเรีย ซึ่งคลิปวิดีโอนี้ก็ถูกนำมาเผยแพร่บนโลกออนไลน์อีกครั้งหนึ่งค่ะ แล้วก็กลายเป็นประเด็นที่พูดถึงอย่างกว้างขวางในสื่อต่างประเทศนั่นเองนะคะ โดยในคลิปวิดีโอค่ะ แสดงให้เห็นว่ามีร่างของผู้หญิงคนหนึ่งลืมตาขึ้นมา แล้วก็ลุกขึ้นมาจากเตียงของห้องดับจิตค่ะ จากนั้นก็ได้เดินไปยังสนามหญ้ากลางแจ้ง ทุกคนก็ตกใจวิ่งกันไปคนละทิศละทาง โดยทางตำรวจก็คาดการณ์นะคะ ว่าทางโรงพยาบาลเนี่ยน่าจะทำงานผิดพลาดค่ะ ซึ่งก็ถือว่าเป็นการประมาทเลินเล่อนะคะ และหลังจากที่เรื่องราวนี้ถูกเปิดเผยออกมาค่ะ หลายคนก็เข้าไปวิพากษ์วิจารณ์ และก็มองว่านี่เป็นความผิดพลาดครั้งใหญ่ที่โรงพยาบาลต้องรับผิดชอบ ขวัญเอ้ย ขวัญมา ใครเคยมีประสบการณ์อะไรแบบนี้ มาเล่าให้ฟังกันบ้างก็ได้นะคะ